เพียวริก้าแบรนด์ไทยผู้บุกเบิกตลาดลดรอยแผลเป็นด้วยสารสกัดจากต้น Dragon's blood จากประเทศสเปนนะคะซึ่งเป็นศาสตร์การรักษาที่มีมาตั้งแต่ยุคสมัยของชาวอินคาที่ได้นำมาสมานแผลต่างๆนะคะจนกลายมาเป็นนวัตกรรม การดูแลรอยแผลเป็นที่ดีที่สุดในปัจจุบันนั้น ล่าสุดในวาระครบรอบ 10 ปีของทางเพียวริก้านะคะขอตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านเจลลดรอยแผลเป็น ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการแบรนด์และการสื่อสารนะคะบริษัทสยามคอนโซลิเดตเทรดดิ้งจำกัด ในเครือกลุ่มบริษัท DLHC นะคะจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุด เจลลดรอยดำจากสิวที่ดีที่สุด Puricas Intensive Dark Spot and Acne Scar Gel นะคะพร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์อย่างหนุ่มวินเมธาวิน ผ่านแคมเปญนะคะวินทุกรอยแผลที่มาพร้อมกับคอนเซปต์นะคะ The Scarlationship Journey การเดินทางผ่านความผูกพันผ่านรอยแผลนะคะไปเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยภายในงานนะคะยังได้รับเกียรติจากพันธมิตรคู่ค้าทางธุรกิจ ให้เกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
ครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆคือต้องบอกว่า PURICAS เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ใช้จริงตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะครับผมก็คือมีแผลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนึกถึง PURICAS ก่อนอยู่แล้วครับที่จะลดรอยจางนะครับก็แน่นอนครับมีตัวช่วยอยู่นี่ PURICAS นั่นเองนะครับผมว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะมากครับแน่นอนว่าเห็นหน้าใสแบบนี้แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็มีเหงื่อมีอะไรใช่ไหมครับบางทีเรามันก็เกิดทำให้เกิดสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเป็นสิวพอมันเริ่มยุบเนี่ยมันก็จะทิ้งรอยไว้อะไรเงี้ยแล้วก็มี PURICAS มาช่วยลดรอยครับก็จะมีตัวTVC อีกตัวหนึ่งครับที่จะเป็นของมังกรดำนะครับเป็นรุ่นมังกรดำเป็น product รุ่นมังกรดำเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นรุ่นมังกรแดงครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นตัวที่เป็น product มังกรดำครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเห็นมีทางเพิ่งทางคุยกับทางแบรนด์เองว่าเขาจะยิงทางตัว spot ในที่ของจอ MBK ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในโทรทัศน์ด้วยครับ